ไม่ต้องจดโน้ตให้รุงรัง ตั้งนาฬิกาปลุกให้แจ้งเตือน ตอนแรกผมให้น้องแทนคุณ ช่วยจดโน้ตไว้ในโทรศัพท์ และเตรียมแจ้งเตือนผมด้วย สิ่งที่น้องแทนคุณทำครับเป็นประโยชน์มากผมเลยเอามาแชร์แบ่งปันให้กับทุกคนครับ เราก็เริ่มต้นด้วยการที่ไปที่แอปนาฬิกาปลุกนะครับ จากนั้นครับตอนนี้ทุ่ม 48 เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งเป็นทุ่ม 50 นะครับ แล้วก็ไปตรงคำว่าลิงโทนเห็นไหมครับลิงโทนจึง จากนั้นครับก็กดตรงคำว่านี่บนอุปกรณ์เครื่องนี้เป็นการเลือกเสียงที่เราอัดเอาไว้ ไปที่คำว่าไฟล์อัดบันทึก แล้วก็เลือกเสียงนี้เลยครับนี่คือเสียงที่น้องแทนคุณอัดเอาไว้นะครับ
หนังสือเล่มที่10จาก
นี่แหละครับ จากนั้นก็ถอยกลับมา แล้วก็กดถูกให้เรียบร้อยแค่นี้ครับ เดี๋ยวก็จะแจ้งเตือนแล้วนะครับ
หนังสือเล่มที่
เห็นไหมครับ
10จาก
ตอนนี้เสียงเตือนมาเรียบร้อยครับ
หนังสือเล่มที่ 10
เห็นไหมครับนี่สุดยอดเลย แบบนี้แหละครับ เราไม่ต้องไปจดโน้ตให้เมื่อยมือ และที่สำคัญครับ เอามาเป็นเสียงในการตั้งปลุก แต่มันเป็นได้เฉพาะบางยี่ห้อบางรุ่นเท่านั้นนะครับ ใครที่ทำได้เม้นมาบอกกันหน่อย ใครที่ติดขัดตรงไหน เม้นมาถามกันได้นะครับ อย่าลืมนะครับ